คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ถึงกับหน้าหงายหลังจากที่คุณเศรษฐาทวีสินออกมาแฉตัวเองบ้าง เรื่องของเรื่องคือกรณีที่คุณชูวิทย์ นะออกมาพูดหรือออกมาแฉ เรื่องการเสียภาษีของบริษัทแสนสิริซึ่งเป็นบริษัทมหาชน ซึ่งคุณเศรษฐาก็เคยเป็นผู้บริหารที่นั่นอยู่ บอกว่าเอาละแสนสิริจ่ายภาษีไม่ถูกต้องหลบเลี่ยงภาษีขัดจริยธรรมอันนี้ก็ว่ากันไป แต่สุดท้ายนะครับผมก็เชื่อว่าคุณเศรษฐาคงจะอดไม่รนทนไม่ไหว นะตัดสินใจกล้าออกมาเปิดโปงคุณชูวิทย์บ้าง โดยบอกว่าสาเหตุที่คุณชูวิทย์ออกมาพูดแบบนี้เนี่ยนะครับคุณเศรษฐาใช้คำว่าที่ออกมาพูดมันไม่จริงหรอกนะเขาพูดง่ายๆคือเป็นการสร้างสตอรี่ในการสร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อที่จะดิสเครดิตคุณเศรษฐาอันนี้คุณเศรษฐาพูดอย่างนั้น นะเขาก็เล่าเรื่องบอกว่าไอ้เรื่องของเรื่องคือคุณชูวิทย์เนี่ยเสนอขายที่ดินของตนเองให้กับแสนสิริ นะซึ่งเป็นที่ดินอยู่แถวสุขุมวิทยี่สิบสี่เสนอขายในราคา สองพัน ล้าน เสร็จแล้วเอาละสุดท้ายเศรษฐาเขาก็จะซื้อแล้วก็ต่อรองกันเหลือ หนึ่งพันแปดร้อย ล้าน เอาไปเอามาปรากฏว่าที่ดินที่คุณชูวิทย์เสนอขายให้นั้นเนี่ยมันติดสัญญากับบริษัทอื่น แสนสิริเขาก็เลยไม่สามารถซื้อได้ นะก็ปฏิเสธไป ต่อมานะครับก็ไม่นานนี้อ่านี่คือคุณเศรษฐาเขาพูดนะคุณชูวิทย์ก็ไป เสนอขาย สองพัน ล้านอีกแล้วมีการขู่ว่าถ้าไม่ซื้อก็จะออกมาพูดออกมาแฉในลักษณะที่มันเป็นอยู่ปัจจุบันนี้ โดยจะขายในราคา สองพัน ล้านซึ่ง คุณเศรษฐาใช้คำว่า แบล็กเมย์ อ่า ก็กลับกลายเป็นว่าเอ้ามันเป็นเรื่องโอละพ่อรายงานนี้กลายเป็นว่าเอ้าสาเหตุที่คุณชูวิทย์ออกมาแฉเขานี่เพราะตัวเองเสียประโยชน์หรือมีส่วนได้เสียยังไงหรือไม่ ใช่ไหม ไอ้เรื่องนี้สังคมแต่แรกนี่นะก็ ก็ฟังเคลิ้มไม่พอสมควรนะ นะครับแต่พอคุณเศรษฐาออกมาแฉเรื่องเป็นแบบนี้กลายเป็นว่าข้อเท็จจริงต่างๆนั้นมันก็เขาเรียกว่าน้ำหนักมันก็น้อย คือการจะไปแฉใครพูดถึงใครตัวเองจะต้องไม่มีส่วนได้เสีย นะครับและจะต้องไม่ทำเพื่อประโยชน์ของตนเองหรือเป็นการแบล็กเมล์หรือการข่มขู่ อันนี้สำคัญมากนะครับมันถึงจะมีเครดิตในการเปิดข้อมูล แต่เมื่อคุณเศรษฐาเปิดออกมาอย่างนี้สำคัญคือพอคุณเศรษฐาเปิดปั๊บ ก็ยังไม่เห็นคุณชูวิทย์ออกมาโต้ว่าเป็นเรื่องไม่จริง นะที่บอกว่าเสนอขายที่ดินพอเขาไม่ซื้อก็โกรธอะพูดง่ายๆอะนะ อ่าแล้วคุณเศรษฐายังย้ำอีกบอกว่าถ้าผมออกมาพูดนี่เป็นเรื่องไม่จริงก็ฟ้องผมได้ ก็ฟ้องผมได้อันนั้นยืนยันน้ำหนักการพูดของคุณเศรษฐาว่างานนี้นะครับที่ชูวิทย์ออกมาแฉนั้นเนี่ยนะเนื่องจากตัวเองผิดหวังจากการที่แสนสิริไม่ซื้อที่ดิน ก็อยากจะฝากเตือนไปบรรดานักร้องทั้งหลายแหล่ครับ นะนักร้องทั้งหลายแหล่คือการเปิดข้อมูลเป็นสิ่งที่ดีนะ แต่ต้องหนึ่งเป็นข้อมูลที่เป็นความเป็นจริง นะสองผู้เปิดโปงหรือว่าผู้แฉข้อมูลจะต้องไม่มีส่วนได้เสียหรือมีอคติในการเปิดข้อมูลนั้นๆ จะต้องเป็นเรื่องจริง แล้วก็สังคมได้ประโยชน์ อย่างนั้นได้ แต่ถ้าทำเพื่อเพราะตัวเองถูกกระทำอย่างใดอย่างหนึ่ง นะภาษาในทางกฎหมายเขาเรียกว่ามันมีอคติ นะหรือว่าอะไรเสียประโยชน์ แล้วก็เลยหาเรื่องหาราวไปร้องคนอื่นแต่ภาษากฎหมายเขาจะมองลักษณะนั้นน้ำหนักพยานมันก็จะน้อยลง นะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่อง อาจจะโอละพ่อนะครับ นะอาจจะโอละพ่อคุณชูวิทย์นี่ผมจำได้ตอนแฉ เรื่องคดีตู้ห่าวจำได้ไหมฮะโอ้ยผมนี่ชื่นชมนะอู้ดีดีดีเอ้านะครับขึ้นต้นเป็นลำไม้ไผ่พอเหลาลงไปกลายเป็นบ้องกัญชา ปรากฏว่าเอ้าสุดท้ายมีการ ออกมารับเงินรับทองกันซึ่งก็เป็นข่าว แล้วคุณชูวิทย์ก็ออกมายอมรับว่าเออรับเงินมาจริงแต่เอาไปบริจาคเฮ้ยถ้าอย่างนี้ไม่ได้ นะครับต่อให้เอาไปบริจาคยังไงก็ได้แล้วคุณชูวิทย์ไอ้ผมนี่มันเป็นโจรอ่านี่คำพูดของคุณชูวิทย์เองนะ เออคือยังไงก็แล้วแต่ครับ นะผมก็อยากให้ กระบวนการต่างๆนั้นมันจะต้องมาโดยเจตนาที่มันสุจริต นะแล้วสังคมจะได้ประโยชน์นะถ้าเราเปิดอะไรโดยสุจริตเรื่องของการเสียภาษีไม่ใช่เรื่องยากครับ นะเป็นเรื่องข้อข้อข้อเท็จจริงข้อกฎหมายแบบง่ายๆผมว่าคุณเศรษฐาชี้แจงไม่ยากด้วย นะมีช่องทางชี้แจงเยอะแยะ นะครับที่ถ้าเรื่องนั้นมันเป็นเรื่องที่เป็นการกล่าวหามันเป็นเรื่องของการที่ข้อเท็จจริงที่มันไม่เป็นจริง นะก็แก้อะไรไม่ยากมากมายแต่ว่าไอ้เรื่องที่คุณชูวิทย์ไปขายที่พอเขาไม่ซื้อก็ทำเป็น โกรธหรือว่าไม่พอใจไอ้อย่างเนี้ยอันนี้สำคัญ นะฝากบรรดานักร้องทั้งหลายครับ นะถ้าคิดจะร้องใครอะไรยังไงอย่าให้ตัวเองไปมีส่วนได้เสียน้ำหนักมันจะหายนะครับสังคมเขาไม่เชื่อถือครับ เอาละครับวันนี้ก็เลยเอาเรื่องนี้มาพูดกันนะชูวิทย์ก็กลายเป็นหน้าหงายนะหันคมดาบไปข้างหน้าสุดท้ายปรากฏว่าเอ้าพอหันคมมาข้างหน้าตัวเองมั่งก็ไปไม่ถูกเหมือนกันอ่ะคอยติดตามกันต่อไปว่าเรื่องนี้มันจะเป็นยังไงนะครับขอบคุณนะครับผมจำนงชัยมงคลครับไปแล้วครับ